French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน
On y va!
Leçon numéro 15 Les compléments. Le complément d'objet direct COD et indirect COI. สวัสดีค่ะ บทที่ 15 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องกรรมตรงและกรรมรองนะคะ แล้วก็มีแถมด้วยสรรพนามกรรม ที่เรียกว่า pronom personnel complément นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit เราขอแนะนำให้ไปฟังบทเรียนเก่าๆก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มีความเข้าใจพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสก่อน แล้วก็อ่านออกเสียงให้ได้ก่อน เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะอ๋อแล้วก็สามารถดาวน์โหลดบทเรียนไว้อ่านทบทวน เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนกันนะคะ
Grammaire.
Les compléments du verbe. กรรม Il existe deux compléments de verbe. กรรมจำแนกได้เป็น2ชนิดนะคะ แบบแรก le complément d'objet direct COD กรรมตรงนะคะ แล้วก็แบบที่2 le complément d'objet indirect COI กรรมรองค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะของกรรมนะคะ กรรมทั้งสองแบบกรรมตรงกรรมรองมีลักษณะร่วมกันดังต่อไปนี้นะคะ 1. Ils sont souvent placés après le verbe. กรรมส่วนใหญ่อยู่ข้างหลังกริยา 2. Ils ne sont pas déplaçables. กรรมทั้งสองแบบไม่สามารถย้ายตำแหน่งได้ 3. Ils ne sont pas supprimables. กรรมทั้งสองแบบไม่สามารถตัดออกได้ 4. Le plus souvent, le complément est un nom, un groupe nominal, un pronom personnel complément ou un infinitif. กรรมส่วนใหญ่เป็นคำนาม เป็นกลุ่มคำ เป็นสรรพนามกรรม หรือไม่ก็อาจจะเป็นกริยาในรูปแบบ infinitif.
ลักษณะคร่าวๆของ les compléments ก็มีดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูแยกย่อยเป็น COD complément d'objet direct แล้วก็ COI le complément d'objet indirect แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดของทั้งสองแบบนะคะ เรามารู้จักกับ pronom personnel complément กันก่อน จริงๆ พวกเราเคยเรียนles pronoms personnels sujet กันมาแล้ว pronom personnel sujet คือสรรพนามประธานนะคะ แต่วันนี้เราเรียนเรื่องกรรม เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับสรรพนามกรรม เราก็เลยทำตารางมาให้ แล้วก็ใส่les pronoms personnels ทั้งประธานแล้วก็ทั้งกรรมนะคะ ทั้ง sujet แล้วก็ complément เพื่อดูเป็นคู่จับคู่กันไปนะคะ Les pronoms personnels ก็จะแบ่งออกเป็นประธานกับกรรมด้วยนะคะ pronom personnel sujet เป็น pronom personnel ประธาน แล้วก็ pronom personnel complément ก็เป็น pronom personnel ที่เป็นกรรมนะคะ ก็มาดูทางซ้ายนะคะ เป็นเอกพจน์ก็คือ singulier ทางขวาเป็นพหูพจน์ pluriel เริ่มเลยนะคะ เอกพจน์บุรุษที่ 1 ประธาน le sujet นะคะ เป็น je complément เป็น me เอกพจน์บุรุษที่ 2 sujet ประธาน tu complément te เอกพจน์บุรุษที่ 3 il elle on อันนี้ประธานนะคะ ถ้าเกิดเป็นกรรม complément ถ้าเป็น complément objet direct กรรมตรงนะคะ ก็เป็น le la แล้วก็ l apostrophe ถ้าเกิดเป็นสำหรับcomplément d'objet indirect ก็ใช้ lui l u i lui ต่อไปมาดูพหูพจน์ทางขวามือนะคะ pluriel ตัวแรกพหูพจน์บุรุษที่ 1 sujet ประธาน nous complément ก็เป็น nous n o u s nous พหูพจน์บุรุษที่ 2 sujet vous complément vous v o u s vous พหูพจน์บุรุษที่ 3 il เติม s นะคะ แล้วก็ elle เติม s ด้วยนะคะ อันนี้ sujet นะคะ ถ้าเป็น complément COD complément d'objet direct ใช้ les นะคะ les les ถ้าเป็น complément d'objet indirect ใช้ leur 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 นะคะ ต่อไปเรามาดู รายละเอียดและ ตัวอย่างประโยคของกรรมทั้งสองแบบนะคะ ทั้งกรรมตรงกรรมรอง เรามาเริ่มจาก le complément d'objet direct COD กรรมตรงกันก่อนนะคะ COD on pose la question qui ou quoi après le verbe ก็คือ กรรมตรงจะบ่งบอกว่าใครอะไร หลังคำกริยาค่ะ ลักษณะที่2นะคะ Le COD est relié directement au verbe sans préposition ก็คือกรรมตรงจะเชื่อมกับกริยาโดยตรงโดยที่ไม่มีคำบุพบทนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Felicia mange une pomme. Felicia ก็เป็นชื่อคนนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เป็นประธาน sujet mange ก็คือกริยา verbe manger une pomme เห็นไหมคะ มัน กิน manger แปลว่ากินใช่ไหมคะ กิน Felicia กินแอปเปิล คือแอปเปิลก็เป็นกรรมตรง เป็น COD ของกริยา manger นะคะ มาดู ตัวอย่างข้างๆนะคะ กริยาเดียวกัน กริยา manger Tu manges une pomme verte. เธอกินแอปเปิลสีเขียว แกกินแอปเปิลสีเขียว แอปเปิลเขียวอะค่ะ ก็เป็นพันธุ์หนึ่งของแอปเปิลนะคะ จะเห็นว่ากริยาตัวเดียวกัน แต่พอประธานคนละตัว อันนี้เป็นประธาน tu เป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่สอง tu ดังนั้นการผันกริยา conjugaison กริยา manger mange tu manges จะต้องมี s เห็นไหมคะ อันนี้ไปดูทบทวนกันในการผันกริยานะคะ แล้วก็จะเห็นว่า une pomme verte อันนี้ก็เป็น COD เหมือน COD เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าCOD สามกรรมเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้บ้าง เป็นคำนาม คำนามก็คือ une pomme ก็คือ ประโยคก่อนหน้านี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็น groupe nominal เป็นกลุ่มคำนะคะ une pomme verte เป็นกลุ่มคำ เดี๋ยวเรามาดูประโยคต่อไปนะคะ Eddie aime ses enfants. Eddie เป็นประธาน sujet เป็น ชื่อคนเป็นผู้ชายนะคะ aime ก็คือผันด้วยเป็นกริยา aimer ผันกับประธานเอกพจน์บุรุษที่ 3 นะคะ Ses enfants ก็เป็น COD เป็นกรรมตรง เดี๋ยวมาดูประโยคข้างๆนะคะ Il les aime Il เป็น pronom personnel sujet เป็นสรรพนามประธาน ในที่นี้ก็คือแทนเอ็ดดี้ เอ็ดดี้เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ใช้ il เสร็จแล้ว les les คือสรรพนามกรรมpronom personnel complément แทน ses enfants ses enfants เป็นพหูพจน์ ดังนั้นสรรพนามกรรมของพหูพจน์บุรุษที่ 3 ก็คือ les aime ก็คือกริยา aimer เหมือนกันนะคะ il les aime ก็จะเห็นว่าประธานเป็นตัวเดิมคือเอ็ดดี้แต่ว่าเราแทนที่ด้วย pronom ดังนั้นconjugaison การผันกริยาก็รูปเดิมเห็นไหมคะ R E M E เหมือนเดิม กระทำกับกรรมตัวเดิม แต่ว่าเราแทนที่ด้วยสรรพนามกรรมเป็น les เขารักลูกๆของเขา เอ็ดดี้รักลูกๆของเขา มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ Le soir, Damien lit un livre. Damien ก็เป็นชื่อคนเหมือนกัน เป็นเพศชายนะคะ เป็นประธานในที่นี้เป็นประธานเป็น sujet กริยาคือ verbe lire แปลว่าอ่านนะคะ ผันกับเอกพจน์บุรุษที่ 3 ก็ต้องเป็น L I T lit Un livre เป็นกรรมตรง COD นะคะ Un livre แปลว่าหนังสือ ประโยคนี้ก็แปลว่า ช่วงค่ำก่อนนอน อันนี้ถ้าพูดว่า le soir แสดงว่าเป็นกิจวัตรค่ะทำทุกวัน ดาเมียงอ่านหนังสือนะคะ อันนี้ทำเป็นกิจวัตร เสร็จแล้วมาดูประโยคข้างๆนะคะ Le soir, je lis un roman anglais. ช่วงค่ำก่อนนอน ทุกวันเป็นเหมือนกันเหมือนกับประโยคเมื่อกี้นะคะ เป็นกิจวัตรje ก็เป็นสรรพนามประธานเห็นไหมคะ pronom personnel sujet lit อันนี้เป็นประธานคนละตัวเห็นไหมคะ เมื่อกี้เป็นประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 3 il ก็ต้องเป็น lit แต่อันนี้กริยาตัวเดียวกันแต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ 1 je ดังนั้นก็ต้องเป็น les lit lit un roman anglais un roman anglais เมื่อกี้ un livre เป็น nom masculin แต่อันนี้ un roman anglais เป็น groupe nominal เพราะว่ามันมีคำนามแล้วก็มีคำขยาย พอเป็นคำนามแล้วมีคำขยายปุ๊บเนี่ย จะเรียกว่าเป็น groupe nominal แต่ก็นั่นแหละนะคะ COD สามารถเป็นได้ทั้ง คำนาม สรรพนามกรรม แล้วก็เป็นได้ทั้ง groupe nominal กลุ่มคำนะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้งกริยา à l'infinitif หรือกลุ่มกริยา infinitif ได้นะคะ มาดูตัวอย่างอีกชุดหนึ่งนะคะ Je t'aime แปลว่าฉันรักเธอนะคะ I love you อย่างนั้นนะคะ Je ก็เป็นpronom personnel sujet สรรพนามประธานนะคะ กริยาก็เป็นกริยา เมื่อกี้ประโยคที่2ใช้ไปแล้ว aimer R E M E R aimer ผันกับ ประธานซึ่งเป็นเอกพจน์บุรุษที่1 je ดังนั้นก็เป็น R E M E M แล้ว มาดู COD นะคะ complément objet direct ก็ เป็น te จริงๆแล้วมันเป็น te แต่ว่าพอเป็น มี voyelle 2ตัวชนกันเราต้องลดรูปถูกไหมคะ ดังนั้น ก็กลายเป็น t apostrophe กลายเป็น je t'aime แปลว่าฉันรักเธอนะคะ มาดูประโยคสุดท้ายนะคะ ข้างๆกันนะคะ J'espère vivre longtemps avec toi ฉันหวังว่าจะได้ใช้ชีวิตกับเธออย่างยาวนาน Espère เป็นกริยา verbe espérer นะคะ แปลว่าหวัง ฉันหวัง ฉันคาดหวัง vivre ก็เป็นกริยาอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้เป็นกริยา à l'infinitif คือไม่ผันรูป เพราะว่าในที่นี้มันเป็นกรรม เห็นไหมคะ vivre longtemps avec toi เป็นกลุ่ม infinitif กริยา vivre แปลว่าใช้ชีวิต มีชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ longtemps ก็ยาวนาน avec เป็นคำไม่เปลี่ยนรูป เคยเรียนไปแล้วนะคะ แปลว่ากับ toi ก็เป็นสรรพนามชนิดหนึ่ง เรายังไม่ได้เรียนเอาไว้เดี๋ยว จะหาโอกาส เรียนนะคะ คลิปนี้มันเริ่มยาวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัด le complément d'objet indirect COI ไปไว้คลิปหน้าดีกว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่ลิงก์ conjugaison กริยากลุ่มที่ 1 2 3 เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เป็นไงกันบ้างคะ บทเรียนวันนี้ สนุกไหมคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วถ้าคิดว่าน่าสนใจช่วยกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ Au revoir.